รถทำกินขนเงินนะคะ โอจัดมาให้แล้วนะคะ รวมชุดแต่งมูลค่า 120,000 บาทนะคะ ได้เป็นคันนี้เลย ISUZU D-Max ตอนเดียว 3.0S นะคะ คันนี้เป็นรถปี 63 นะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตาไฟใสนะคะ กระจังหน้าได้ตัวใหม่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ด้านหน้าคอนโซลนะคะ ได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุเดิมๆเลยนะคะ ยางนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นแม็กบรรทุกเพลาลอยนะคะ ยางมิชลิน XCD2 นะคะคอกนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะคอกนะคะ สูง 9 ชั้นทีเดียวเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ เราเสริมแหนบมาให้นะคะ ข้างละ7เส้นเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็มีโช้คไขว้ให้แล้วทั้งสองข้างเลยนะคะ ลูกค้าคะรับรองว่าคันนี้นะคะ บรรทุกหนักแน่น ๆ แน่นอนค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ แผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะน็อตฝากระโปรงบ้างนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆยังไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ลูกค้าขานี่เลยจ้ะใครที่อยากได้รถทำกินนะคะ ติดต่อหาโอได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ โอมีใบรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ